ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านว่าตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนมาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับบทที่ สิบสี่ สมผุสพระเกตุนะคะ ตอนนี้อาจารย์กำหนดให้เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ นะคะ ท่านที่มีหนังสือเปิดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณสมผุสพระเกตุนะคะ เราก็มาทำความเข้าใจคำศัพท์กับความหมายกันก่อนนะคะ มัธยมพระเกตุคือตำแหน่งของพระเกตุที่โคจรด้วยความเร็วสม่ำเสมอค่ะ สมผุสพระเกตุคือตำแหน่งของพระเกตุจริงที่โคจรด้วยความเร็วตามความเป็นจริงนะคะ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะว่าคำนิยามหรือคำอธิบายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอาจารย์บุญนาคท่านสอนอาจารย์มานะคะ แล้วท่านก็ใช้คำที่ง่ายแต่ว่าถูกต้องทำให้ผู้อ่านเข้าใจในความหมายของคำศัพท์นั้นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะในการคำนวณมีขั้นตอนการหาสมผุสพระเกตุนะคะ ตอนนี้ก็คือแค่สามข้อเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆอ่าน แล้วก็ทุกท่านทำความเข้าใจไปพร้อมกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพาแทนค่าพร้อมแสดงตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราหาพลพระเกตุนะคะ ใช้สมการว่าหรคุณประสงค์ศูนย์นเห็นไหมคะ กลับมาอีกแล้ว ใครที่ยังไม่แม่นเรื่องหรคุณศูนย์นกลับไปทบทวน อี พี ที่อาจารย์โพสต์ไว้เรื่องหรคุณศูนย์นนะคะ ใช้สมการในการหาพลพระเกตุก็คือหรคุณศูนย์นลบสามสี่สี่หารด้วยหกเจ็ดเก้านะคะ เศษที่ได้จะเป็นพลพระเกตุค่ะ แล้วก็อย่าลืมทอนให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ มัธยมพระเกตุนะคะ ใช้สมการว่ามัธยมพระเกตุเท่ากับอินวงเล็บนะคะ เราเอาพลพระเกตุศูนย์นที่ได้จากการคำนวณในข้อหนึ่งนะคะ มาบวกเวลาประสงค์หาร ยี่สิบสี่ วงเล็บปิดนะคะ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วค่อยนำมาหารด้วย หกเจ็ดเก้า ค่าที่ได้ของมัธยมพระเกตุเราต้องการเป็นค่าจำนวนเต็มนะคะ ก็เลยมีกำกับคำว่า อิน ไว้หน้าสมการนะคะ และที่สำคัญนะคะจำให้ขึ้นใจว่าค่าที่เราคำนวณได้เกิน สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ก็อย่าลืมทอนให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ ข้อที่สามเป็นการหาสมผุสพระเกตุนะคะ ใช้สมการว่าสมผุสพระเกตุเท่ากับ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ลบมัธยมพระเกตุแล้วอย่าลืมทอนให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ถ้าค่าที่คำนวณได้เกินนะคะ นั่นคือสามข้อที่เป็นลำดับขั้นตอนของการคำนวณหาสมผุสพระเกตุนะคะ ต่อไปเปิดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นการคำนวณหาสมผุสพระเกตุนะคะ ใช้ตัวอย่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เวลา เก้านาฬิกากรุงเทพมหานคร เขตเวลามาตรฐานประเทศไทย หนึ่งร้อยห้า อี นะคะ เห็นไหมคะว่าเราต้องใช้หรคุณศูนย์นวันประสงค์ เราก็ลอกมานะคะ ดังนั้นหรคุณประสงค์ หรคุณศูนย์นวันประสงค์เท่ากับ ห้าศูนย์สองหกสามห้า วันนะคะ เราก็มาแทนค่าทำวิธีทำในข้อที่หนึ่งเราหาพลพระเกตุนะคะ ใช้สมการว่าหรคุณประสงค์ศูนย์นลบสามสี่สี่หารด้วยหกเจ็ดเก้านะคะ เศษที่ได้เป็นพลพระเกตุเห็นไหมคะว่าเราต้องการเอาเศษนะคะ อาจารย์ก็เขียนกำกับไว้ในสมการแล้วนะคะ เราก็แทนค่าค่ะ ห้าศูนย์สองหกสามห้าลบสามสี่สี่หารด้วยหกเจ็ดเก้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดสามเก้า เศษ ห้าหนึ่งศูนย์ เห็นไหมคะว่าเราไม่เอาผลลัพธ์นะคะ ตัวเลข เจ็ดสามเก้า เราไม่เอานะคะ ดังนั้นเราเอาคำตอบที่เป็นเศษ พลพระเกตุศูนย์นเท่ากับ ห้าหนึ่งศูนย์ วันค่ะ ต่อไปข้อสองนะคะ หามัธยมพระเกตุนะคะ เท่ากับสมการที่เราจะใช้ก็คือ มัธยมพระเกตุเท่ากับ อิน วงเล็บ พลพระเกตุศูนย์นบวกเวลาประสงค์หาร ยี่สิบสี่ วงเล็บปิด คูณด้วย สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ หาร หกเจ็ดเก้า ค่ะ แล้วอย่าลืมทอนนะคะ ถ้าเกิน สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ มัธยมพระเกตุเท่ากับ อิน วงเล็บ ห้าหนึ่งศูนย์ บวก เก้า หาร ยี่สิบสี่ นะคะ วงเล็บปิด เห็นไหมคะ เก้า ก็คือเวลาประสงค์นะคะ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็หารด้วย หกเจ็ดเก้า นะคะ ค่ามัธยมพระเกตุเท่ากับ หนึ่งหกสองสามห้า หน่วยเป็นลิปดานะคะ ในข้อสามเราหาสมผุสพระเกตุใช้สมการว่าสมผุสพระเกตุเท่ากับ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ลบมัธยมพระเกตุนะคะ แล้วก็อย่าลืมทอนให้น้อยกว่า สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะคะ สมผุสพระเกตุเท่ากับ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ลบ หนึ่งหกสองสามห้า นะคะ ค่าที่ได้ของสมผุสพระเกตุก็คือ ห้าสามหกห้า ลิปดาค่ะ สมผุสพระเกตุเท่ากับสองราศียี่สิบเก้าองศายี่สิบห้าลิบดานะคะราศีสองหรือสองราศีก็คือราศีมิถุนนะคะดังนั้นสมผุสพระเกตุเท่ากับราศีมิถุนยี่สิบเก้าองศายี่สิบห้าลิบดาเป็นไงคะง่ายไหมคะสำหรับสมผุสพระเกตุในบทที่สิบสี่นะคะดังนั้นใครเพิ่งเริ่มมีกำลังใจจากการคำนวณสมผุสพระเกตุนะคะก็อย่าท้อใจนะคะอันไหนที่ผ่านมาแล้วท่านยังถือว่าไม่เก่งหรือว่าไม่เชี่ยวชาญย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆตามหัวข้อที่ท่านยังรู้สึกว่าท่านยังไม่มีความมั่นใจหรือว่ายังทำไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าในตอนนี้นะคะเป็น อี พี ที่สามสิบสี่สมผุสพระเกตุแล้วเหลืออีกแค่ตอนเดียวนะคะที่อาจารย์จะสรุปผลการคำนวณทั้งหมดใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับ ช่วงนี้ขอให้ท่านทบทวนทั้งหมดนะคะว่าท่านสามารถมีความมั่นใจแล้วก็ทำการคำนวณในแต่ละขั้นตอนตามคลิปที่อาจารย์ได้สอนไปตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ท่านเข้าใจมากพอหรือยังนะคะสำหรับท่านที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ไม่เข้าใจมากนักก็ทบทวนนะคะอาจารย์เชื่อมั่นว่าถ้าท่านมีความเพียรความพยายามความอดทนรับรองท่านสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งท้อแท้นะคะเพราะว่าถ้าท่านสามารถคำนวณ สมผุสดาวตามคัมภีร์สุริยยาตร์ประสบความสำเร็จแล้วท่านจะมีความภาคภูมิใจมากว่าท่านมีความสามารถในการเรียนโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ